สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพาวสวัสดีเพื่อนๆก่อน
เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำกิจกรรมดีๆนะครับ ก็ก็เป็นนี่เลยครับ จะมาพาเพื่อนๆมาเก็บนี่ นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆชมนี่ครับ Mulberry Mulberry นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเก็บเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็มีหลายลูกนะครับ Mulberry มีประโยชน์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บนะครับ มันต้นข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวให้น้องเผาพาเก็บนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับ เดี๋ยวนะอ้าวพร้อมเอาไป ครับ ครับเพื่อนๆอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีลูกสีดำๆเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้วยโอ้โหลูกสีดำนี่เอาลูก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 นี้ก็ได้นี่สีดำๆอันนี้ก็ดำได้นะเนี่ยอืม
แล้วก็อันนี้
เดี๋ยวหาดูโอ้ตรงนั้นด้วย อืมนี่ อันนี้ได้กี่ลูกตรงนี้ เออนั่นนั่นนั่นแหละได้เลยตรงนั้นแหละมันเพิ่งตกตะกี้นี่
นี่ อืมนี่
อืมอันนี้มุมนี้ก็ได้กี่ลูกเนี่ยโอ้
เจ็ดลูก
เจ็ดลูกอ่ะเดี๋ยวดูข้างบนนี้มีไหมนี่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 ครับเพื่อนนี่
นี่ เต็มเลย
นี่ครับมีเต็มเลยนะครับโอ้ยน่าอร่อยนะโอ้ยนั่นนั่นข้างบนด้วยนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวให้พาเก็บโอ้โหนี่สีดำมีสีน้ำตาลนั้นก็เก็บได้นะเผานั่นนี่มุมนี้
อันนี้
เออนี่นี่ครับนี่โอ้นี่ตรงนี้เผานี่นี่ครับเพื่อนๆนี่ดูดูจุ่มนี้ครับโอ้โหดู
เขา เยอะ
โคตรเยอะนะครับนี่เอาเอาเอาเก็บได้ได้ได้หมดทุกลูกเลยโอ้โหดูโอ้ยข้างล่างก็มีโอ้มุมนี้ได้ได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยแดงๆประมาณนี้ก็ได้นี่เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ยนี่กำลังลูกกำลังสวยนี่ประมาณนี้
หมดหรือยัง น
อืมี่
สีดำ
โอ้อันนี้กินกินกับอันนี้ก็อร่อยนะกินกับนั่นน้ำเปล่าเนาะโยเกิร์ตเนาะ
ใช่
หรือกินกับพริกเกลือก็ได้นะบ้านเราก็เป็นพริกเกลือก็จะเป็นมีรสเปรี้ยวหวานเนาะนี่มีรสเปรี้ยวหวานนิดหนึ่งเดี๋ยวดูข้างล่างต่ออุ้ยพาวนี่นี่นี่ครับเพื่อนๆนี่นี่นี่โอ้ดูโอ้โหนี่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 พาวนี่ว้าวโหสวยมากครับเพื่อนอันนี้ก็เอาด้วยได้แล้วอันนี้ถ้าเปรี้ยวหวานก็เอาไปจิ้มพริกเกลือโอ้ดูดูพวงนี้นะครับเพื่อนเนี่ยนี่ครับต้นนี้ก็เคย ออกลูก ประจำนะ เท้านี่ โอ้โห โอ้โห ผมยาวๆนิดนึงเนี่ยเอายาวๆสองอันเดียวก็พอก่อน โอ้นี่ครับเพื่อนๆนี่ทีเด็ดนี่พวกนี้ดู
โอ้อันนี้
ดูดูดูพวกนี้เปล่า โอ้โหสุดยอดเลยครับพวกนี้ดูดูเพื่อนๆโอ้โห เนี่ยถ้าลูกสีดำๆจะหวานมากครับเพื่อนๆโอ้โหดูติดมือน้องพาวเลยนะ เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมด้วย เอาเก็บลูกแฝดนี่ลูกแฝดนี่ โอ้โห ลูกแฝด โอ้โหตกลงไปเลย เออเดี๋ยวเอาไปล้างนี่อันนี้ นี่ครับ น่าอร่อยนะครับสดๆนะ นี่นะเอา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 ลูกนี้นะ แดงดำ
อันนี้
เอออันนั้นแดงดำเห็นไหม เออนั่นแหละได้แล้วอ่านี่ นี่นี่นี่กิ่งนี้ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมาเจออีกกิ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โหนี่ ดูโอ้โหน้องเผานี่ชอบเลยใช่ไหมเนี่ยสีอะไรเผาชอบสีอะไรเนี่ย
สีดำ
สีดำหวานใช่ไหมเอาเก็บได้เลย โอ้มีรอยนกกินไหม
นี่ไหม
นะอันนี้อันนี้มันตกเข้าไป
อันนี้เก็บไหม
อืมอันนี้ทิ้งเลยอันนั้นนี่ตกเมื่อกี้อ่า เอานี่อันนั้นนี่ นี่ครับเพื่อน โอ้โห ดูแบบใกล้ชิดเลยนะ อ่านี่อันนี้อันนี้แดงดำได้อยู่นี่ ใกล้มือเนี่ย เดี๋ยวสำรวจดูอีกทีหมดยัง อันนี้ก็จะเป็นลูกอ่อนมันนะเพื่อนเนี่ย นี่ก็ยังอ่อนๆพวกนี้ถ้าเจอก็เก็บได้เลยอันนี้พ่อให้เพื่อนๆดูนี่
อันนี้ยังมีอยู่
นี่เขายังอ่อนอยู่ครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหดูแต่ว่าปลูกไม่ต้องอะไรมากเนาะไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากเลยเนี่ย ธรรมชาติของเขาเนี่ย นี่ครับอ๋อนี่อันนี้ก็ได้นี่เผานี่
นี่
เนี่ยสีนี้ก็ได้นี่นี่สีสีเข้มแล้วเนี่ย อืม อันนี้ก็นู่นพาวนู่น เกือบเกือบลืมนู่นนะนี่เพื่อนๆนู่นเนอะ
โอ้ มันจะตก
อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้
โอ้ โคตรใหญ่เลย
นี่ครับเอาซ่อนไว้อ่ะ พอเก็บไอ้ใกล้ๆมือก่อนเนี่ย นี่ครับเพื่อน โอ้สุกสุกจนบางทีก็หล่นนะ กินกันไม่ทันเลยนะเนี่ย ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวหวานเนี่ยอันนี้ข้างล่างก็มีเผานั่นเออนั่น อ่านั่นน่ะอ้าวทีนี้ก็ก้านเนี้ยเนี่ย กิ่งเนี้ย อืม
จะเอานี้
อืม ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวหวานก็มีนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบเปรี้ยวหวานก็เอา
อู้อันนี้
นี่ครับเราเจอแบบ อื้อหือ ครับ นู่นครับ นู่น ปลายกิ่งนะ โอ้โห เราเน้นแต่สีดำๆไปก่อนเนาะ โอเค
แล้วก็ข้างบน
อืมข้างบน
อี
อุ้ย มีข้างบนด้วย เอาดึงมา
เดี๋ยวนะ
นี่ โอ้โห วันนี้ลูกนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะพาว โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเคครับ นี่ก็ถือว่า ได้น่าสรุปผลกันนะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็พวกเราก็มาเก็บ Mulberry กัน เอ่อ ครบแล้วเนาะพาวเนาะ ได้เยอะไหมให้เพื่อนๆได้ได้ดู
เยอะมาก
นี่นะ เยอะไหม โอ้โห ดูครับ นี่ ดูเต็ม เต็มกระบะเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูดีกว่า อ่า เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ นี่เลยครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ นี่รักสุขภาพหรือว่าชอบทานผลไม้นะครับ ที่หากินได้ง่ายๆนะ อันนี้ผมก็ปลูกไว้เมื่อหลายปีแล้วล่ะ ก็เป็นลูกดกมาตลอดครับ บางทีก็ แบบออกตลอดปีเลยนะ บางทีนะ ถ้า อ่า ปีไหนเขาดกเนี่ยดกมากเลยนะ อันนี้ก็จะมีทั้งสีแบบสุกแล้วนะ จะเป็นสีดำเข้มนะครับ สีม่วงๆเลย อ่า ลูกไหนยังไม่ค่อยสุกก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ หรือสีแดงเข้มนะครับ มีรสเปรี้ยวหวาน
มีมดด้วย มด
ถ้าลูกไหนสีดำแบบนี้เนาะพาวเนี่ยเขาจะมีรสหวานแบบเข้มแบบหวานแบบเหมือนเหมือนเบอร์รี่เลย เอ้ยเหมือนแยมเลยเนาะ
ไม่ใช่
อืมเนี่ยโอเคนะครับ งั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ